ปัจจุบันโลกยังต้องเผชิญกับการระบาดของโควิด -19 ประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ประมาทกับสถานการณ์ให้กระทรวงสาธารณสุขโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เตรียมรับมือภาวะฉุกเฉิน ล่าสุดเกิดการระบาดระลอกใหม่ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครที่กระทรวงสาธารณสุขเข้าไปแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ทั้งการตรวจเชิงรุกเพื่อเร่งแยกผู้ป่วยออกมารักษา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานรถวิเคราะห์ผลด่วนและรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย การบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่ได้มาตรฐานด้านอาคารสถานที่เครื่องมือการรักษาพยาบาลอนามัยสิ่งแวดล้อมและการดูแลจิตใจเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนโดยรอบ ขณะที่ทุกเขตสุขภาพได้ส่งนักรบชุดขาวลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งปัจจุบันเปิดให้บริการแล้วทั้งสิ้น 20 แห่ง โรงพยาบาลสนามถือเป็นหัวใจในการควบคุมโรคเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อได้มีโอกาสแพร่เชื้อสู่บุคคลอื่น นอกจากนั้น ยังได้วางระบบโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยบูรณาการด้านงานรักษาประสิทธิภาพในการควบคุมการระบาดกลายเป็นโมเดลให้ทั่วประเทศเดินหน้าปฏิบัติตาม
ไม่มีทางที่จะดีกว่านี้เพราะเขาทำดีที่สุดแล้วนะครับ นั่นคือคำตอบ
ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงพยาบาลสนามที่เปิดดำเนินการแล้ว 45 แห่งและพร้อมจะเปิดให้บริการอีก 75 แห่งหากมีการระบาดเพิ่มขึ้นในอนาคต ล่าสุด ไทยอยู่ในอันดับ 4 ของประเทศที่จัดการโรคโควิด -19 ดีที่สุดในโลกจากข้อมูลของ Lowy Institute ซึ่งเป็นสถาบันทางวิชาการชั้นนำของประเทศออสเตรเลีย ด้วยความสามารถของกระทรวงสาธารณสุข การสนับสนุนจากรัฐบาลบวกความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนชัดเจนว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการรับมือกับทุกวิกฤตการระบาดของโรคโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพ